พอเดินมาเข้าห้องน้ำด้านหลังนะครับก็จะ เจอกับสถานที่สำหรับเก็บโลงศพซึ่งเขาก็จะระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าห้ามขายนะครับเอาไว้สำหรับบริจาคให้กับผู้ยากไร้เท่านั้นนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาหรือยังไม่มีโอกาสนะครับแค่ได้มาเห็นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่เล็กก็ถือโอกาสขออนุญาตแบ่งบุญให้กับทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้ด้วยเลยนะครับตอนนี้พี่เล็กก็อยู่ที่มูลนิธิการกุศลสามัคคีสว่างบูชาธรรมสถานจังหวัดอุบลนะครับอยู่ฝั่งวารินก็ว่าจะมาทำบุญบริจาคโลงศพนะครับก็ สามารถมาบริจาคกันได้นะครับตามจิตศรัทธาถือว่ามาทำบุญกันนะครับสถานที่ก็นี่ครับกว้างขวางนะ นะครับ ที่จอดรถนี่ก็โอ้โหเยอะแยะมากมายครับสามารถขับรถมาจอดได้เลยนะพอดีวันนี้มีโอกาสมา เข้าเมืองอุบลนะครับก็เลยแวะมาไปแล้วเข้าไปข้างในกันเลยไป อันนี้ก็เป็นชั้นล่างนะผมตรงจุดที่แจ้งความจำนงว่าเราจะบริจาคเท่าไหร่ เข้ามาด้านในรู้สึกโอ้เย็นสบายดีเหลือเกินแล้ว พอเข้ามาถึงเราก็มากรอกรายละเอียดแจ้งความจำนงก่อนนะครับว่าจะบริจาคเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะของพี่เล็กก็เลือกเป็นบริจาคโลงศพแล้วก็ผ้าดิบห่อศพแล้วก็เป็นถุงซิปใส่ศพนะก็จะได้ตัวนี้มาแล้วเราก็จะเดินมาที่โต๊ะ เพื่อมาเขียนคำอุทิศนะครับว่าบุญครั้งนี้เราจะอุทิศให้ใครอะไรยังไงประมาณนี้แล้วเราค่อยขึ้นไปชั้นสองอีกทีหนึ่งใบอุทิศก็เป็นแบบนี้เลยมาหย่อนลงในโลงนี้หย่อนลงไปเลยแล้วเราก็ขึ้นไปทำพิธีที่ชั้นสองต่ออีกนะครับผมขึ้นไปชั้นสองกันครับผม นี่ โอ้ต้องบอกเลยนะว่าด้านในนี่นะบรรยากาศเย็นเย็นเหมือนติดแอร์เลยอ่ะ นี่ครับ นี่เราก็ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับมาเจอเจ้าหน้าที่เขา นี่คำอธิษฐานนะซื้อโลงศพแล้วก็คำอธิษฐานถวายผ้าขาวอธิษฐานก่อนเด้อแล้วเราก็มาถวายผ้านะบนนี้นะบนพานนี้ มาจุดธูปบูชาเทพยดาฟ้าดินนะจุดที่หนึ่ง จุดที่สองนะเป็นบูชาพระพุทธเจ้านะช่วงหลังๆมาเนี่ยเห็นเจ้าที่เขาบอกว่าลดการจุดธูปด้านในเนี่ยจะจุดเฉพาะด้านนอกเท่านั้นเพื่อลดมลพิษจากควันนู่นแหละประมาณนี้ก็จะเป็นการบูชากราบไหว้โดยที่ไม่ต้องจุดธูปแล้วก็มาจุดที่สามนะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับผมเช่นเดียวกันไม่จุดธูปด้านในไม่จุดเลย ส่วนจุดที่สี่นะก็จะเป็นการบูชาแปดเซียนอรหันต์นะครับที่ห้าก็เป็นการบูชาหลวงปู่ไต่หงครับจุดที่หกครับก็บูชาไต่เซียฮกโจ้ประมาณนี้นะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะตอนนี้ก็บูชาจุดที่เจ็ดเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตานี้ก็เป็นบูชาจุดที่แปดนะมาลีกีเทวีมารดาแห่งดวงดาวทั้งปวงนะครับพอบูชาครบแปดจุดแล้วเราก็จะมาเติมน้ำมันตะเกียงตรงนี้นะครับผมนี่ ก็จะมีคำอธิษฐานด้วย แล้วเราก็เติมน้ำมันตะเกียงเข้าไปครับผมหลังจากที่เราอธิษฐานเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นาบาเต ที่ต้นไม้ตรงนี้เลย แล้วก็มาเคาะระฆังเพื่อความดังก้องกังวานหรือเปล่ามันไม่รู้นะ เอาน้ำมนต์พรมหัวเพื่อความเป็นสิริมงคลหน่อยทุกคน หยอดทำบุญวันเกิดหน่อย เดี๋ยวบอกใครนะรู้กันแค่นี้นะได้เบอร์นี้ได้เบอร์นี้ เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ลงมาชั้นล่าง เสร็จเรียบร้อยกลับได้ พอลงมาชั้นล่างก่อนที่เราจะกลับนะเขาก็จะมีมุมกาแฟนะครับบริการฟรีมีกาแฟมีขนมขนมให้นะตรงนี้ก็จะเป็นมุมให้สำหรับนั่งดื่มน้ำดื่มกาแฟได้พักผ่อนตรงนี้ได้ด้วยเออส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมน้ำดื่มน้ำเปล่านะครับบริการฟรีนะอยู่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นที่ทำการของหน่วยกู้ภัยสว่างบูชาธรรมสถานอุบลนะครับก็ออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยใน พื้นที่นั่นเองนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่ เปิดรับบริจาคนะครับที่พี่เล็กเข้าไปทำบุญเมื่อสักครู่นี้บริจาคโลงศพมานะก็อย่างที่บอกครับสถานที่กว้างขวางขับรถเข้ามาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดว่างั้นเถอะใครที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถ เดินทางมาทำบุญกันได้นะครับวันนี้ก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึก อิ่มอกอิ่มใจสบายใจมากๆเลยเดี๋ยวก็เสร็จจากนี้ก็จะไปทำธุระต่อแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาหรือยังไม่มีโอกาสนะครับแค่ได้มาเห็นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่เล็กก็ถือโอกาสขออนุญาตแบ่งบุญให้กับทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้ด้วยเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมรับบุญไปด้วยกันนะครับผม